ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับผม พร้อมนะครับ ก็ วันนี้ มากับเต็มนะครับ มาเพื่อนเพื่อนใหม่ เออเพื่อนเก่าแหละเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ ก็วันนี้มาเล่นเกมนะขอฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงหน่อย
ดีครับโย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 ผมเป็น
โอ้ ถ้า ถ้าใครเอ่อใครอยากไปดูช่องเพื่อนผมไปดูได้นะครับ ชื่อ ชื่ออะไรนะ
เทมเทมเกมเมอร์
อ่า เต็มเกมเมอร์นะฮะ ก็เข้าไปดูกันได้นะ
ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษ
อ๋อ ภาษาอังกฤษนะครับ อย่าไปลืม ไปดูกันนะ วันนี้ผมควรจะเล่นแมปไหนดีครับ
เอิม อ๋อวันนี้นะ
คุณเต
เราอะจะมาเล่นเกมตัวตลกร้าย และเกมผี กันนะครับ สำหรับ
เฮ้ย ผมจำได้นะ มันมีแมปซอมบี้อยู่อะเออใช่ไหม แมปซอม
ใช่ ส่วนใครที่กลัวผีไม่ต้อง เล่นครับวันนี้ เราเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเข้าชื่อเต็มก่อนนะฮะ ใครยังเข้าไม่เป็นก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ เต็มอยู่ไหน เต็มอยู่ที่อันนั้นใช่ไหมโอเค เต็มชื่อนี้ฮะ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนของเราก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เราจะ
อ่าวันดีวันดี
เอ่อ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ผมตัวเขียว อันนี้ผมด่านนี้สนุกนะครับ ถ้าใครกลัวผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครกลัวผีไม่ต้องเล่นนะ บอกให้ มันแพ้ บอกเลยนะฮะ อย่าไปเล่นนะฮะ ใครกลัวผีเนี่ย
ใช่โอ้ยไอ้พร้อมไอ้พร้อม
มันน่ากลัว
เขาจะพา
ไป
เฮ้ยเฮ้ยพร้อมดิ
เฮ้ย
โอ้
เราอยู่ในลิฟต์ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เขาความบันเทิงแล้วฮะ เฮ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชม
โอ้โห
คุณผู้ชมเอาไงเอ้ยกลัว กลัวว่ะ
พี่พี่แป้งเคยเล่นปะพี่แป้งเคยเล่นปะเออน่าจะใช่
อุ้ยอุ้ยเสียงดังหูโอ้ยโอ้ย อ้าย
เอ้ย
อุ้ย
ตายเจ็บ
ผมไปหาเพื่อนก่อน หาเพื่อนก่อน ใครที่กลัวผีก็อย่ามาดูนะ ไปดูคลิปอื่นดีกว่านะฮะ ขอโทษนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมก็ขอโทษนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นไงบ้างตอนนี้ผมเบาเสียงดีกว่า เสียงดังมากฮะ โอ้ยมันตีแล้วมันไล่ตีว่ะ มันไล่ตี มันไล่ตีแล้วเพื่อน อุ้ย ตายครับ ผมตายอ่ะ คุณผู้ชมผมตาย เต็มเต็ม
ถึงแล้ว
เต็มนายยังรอดเหรอ
เออเอายังรอดอยู่
เราไม่รอดแล้วอะ เราไปแล้ว
จะออก ไม่ใช่เลย
มาเลยมาแล้วมาแล้วเต็มอยู่ไหนเต็มอยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เต็ม
ต้องไปฝั่งนึงต้องไปฝั่งนึง ตามมาตามมา
เต็มมา อุ้ยผมใส่เสื้อสีฟ้าเต็มมาหาผมหน่อย
เจ้าเจ้าอยู่ไหนนี่ไง มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปไปไปเดินตามมาเดินตามมา คุณผู้ชมน่ากลัวมากเลยทุกคน เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะเต็ม หนีดิ เพนนี่ไว้เพนนี่ไว้เออนั่นแหละ เออช่วยด้วยเต็มครับ เต็ม
ตาย ตายก็เริ่มใหม่ได้
ครับเริ่มใหม่ได้นะไม่
เราก็คนละด่านกันหรือเปล่าวะ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ผมค้างอ่ะ โอ้ จริงจังเฮ้ยกินพิซซ่ากินพิซซ่า กินพิซซ่า งำหมดเลยหมดกล่องเลย ไปไปไป ไป ไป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  ไปเพื่อน
เฮ้ยระวังระวังนะ
ออกไปนะระวังนะ ระวังนะแต่เอ้ย ระวังระวัง เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ตูดดำปิดปีเลย
ห้ามกระพริบตากระพริบตา ไม่เห็น
ฮะกระพริบตานะ
ห้ามกระพริบตานะครับ
อุ้ยระวังก่อบุญ
ต้องจ้องหน้ามันอย่างเดียวเลยห้ามกระพริบตา เฮ้ยเองกระพริบตา
ผมตายอ่ะ
ไปแล้วไม่เจอแม่ค่ะผมปิดลิฟต์ก่อน ปิดลิฟต์ปิด
เออปิดลิฟต์แล้วมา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  เพิ่งเกิดมาเลย
เฮ้ย
ว้าวว้าวเฮลเฮล มามามา ขอโทษนะคะที่มาอัดตอนกลางคืนอะ มันมากเลยเนาะ
เขาเขาซ้อมห้องนอนนะครับตอนนี้นะครับ
เอ่อผมจะอัดเกมตอนเย็นเท่านั้นนะฮะผมจะอัดเกมตอนเย็นนะฮะ เต็มครับ
ฝรั่ง
ผมอยากบอกอะไรอย่างหนึ่งผมจะอัดเกมตอนเย็นนะฮะ
ใช่ครับ เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกรู้สึกเหมือนมีพิษมีภัยอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ผมจะยืนชิดริมไว้เต็มมายืนชิดริม
คิดริมทำไม คิดริมตายมากกว่าเหรอ
เหมือน เหมือนอมงอัดเลยอ่ะ
นั่น
เฮ้ย
นั่น
อมงอัดว่ะ
ปิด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 ลิฟต์ปิดปิด
มันปิดลิฟต์ไม่ได้
เฮ้ยไอ้ผักอ้อไอ้ผัก
ต่อตัวต่อตัว
ไอ้
อะไรเนี่ยยืนต่อตัวได้ไงอ่ะมันเรียกว่าต่อตัวเหรอครับ พี่หยัง ไอเตอร์มันกดกลาง stream ได้ไงวะ
วิ่งหนีดีกว่า
เอ้ยเข้ามาแล้วเนี่ยในลิฟต์อะ แต่เสียงดังมากเลยนะเต็ม อยู่นี่ เสือสีเขียวเนี่ย โอ้ยมี อาร์ ยู เค ด้วยว่ะ อาร์ ยู โอ เค อ่ะ เห็นปะ ทุกคนมา ผมไม่กล้าเลยว่ะเฮ้ยมันอาจจะเป็นอะไรอ่ะ
อาจจะเป็นโบสถ์เก่าของประเทศไทยก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเขาจำได้แล้วที่มันไอ้นี่พระราชาที่มันมี
เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะเราไม่เคยเห็นอ่ะ
เฮ้ย หรืออะ
ผมไม่รู้อ่ะมาผมตอนนี้หนีก่อนก่อวุ้นมาแล้วมันจะแปลงร่างแล้ว มันจะแปลงร่างแล้ว
ไม่ได้
ไปเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ก่อบุญเข้าลิฟต์ ปิดเข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์ด้วย มันปิดมันปิดไม่ได้เอ้ยปิดดิ ตายแล้วตายแล้วตายตายตายเฮ้ยเอาพิซซ่ามาแดกดิ เอาพิซซ่ามากินหน่อยพิซซ่า
ตัวเดียวเลย ปิดลิฟต์ได้สำเร็จ
เอาพิซซ่ามากินหน่อยเอาพิซซ่ามากินหน่อยขอพิซซ่ หน่อยฮะ
ระวังด้วยนะ อาจจะเป็น เอส ซี พี ก็ได้ ว้ายว้ายว้ายอะไรวะ
เฮ้ยอะไรมันดันหลังอะ
เฮ้ยพร้อมอย่าอย่าเข้าไปใกล้ๆเลย
เฮ้ย Cartoon Cat Cartoon Cat เพลงอะเสียงเพลงเงี้ย Cartoon Cat
เออว่ะจริง
เสียงเพลงอะ
ว่ะ
ได้ยินเสียงเพลงปะ
เออว่ะ ได้ได้ยินได้ยินมาจากตรงนู้นอ่ะ
เออใช่ใช่ยืนชิดกำแพงเฮ้ยมาแล้ว ไอ้ไอ้ Cartoon Cat โอ้ โอ้ย Cartoon Cat ไม่รอดว่ะ ไม่รอด ไม่รอดเพื่อน ไปไปต่อไปต่อ
เข้าใจไหม ตายกันหมด
ไอ้ ดูขึ้นมาเฮ้ยปิดลิฟต์แล้วปิดลิฟต์แล้ว ปิดลิฟต์แล้ว ไม่รู้อะ
เพลงกาแฟเหรอ
ไม่ได้ฟังเพลงมันมีเพลงของเลยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะกอบบุญมา
กดอะไรคนบอกมันไม่อย่าง
คืออะไรวะ กอบบุญพูดดังๆหน่อยให้คนดูได้ยินดิ
เหมือนดาวหางเลยเฮ้ยมีคนถือดาบอยู่
เฮ้ย
มีเศษกระดูกด้วย
เออว่ะ มันเฮ้ยมันแกร่างมันกลายร่าง
น้ำยานี้มันอันตราย
มันกลายร่างแน่เลย
ไม่จะตายได้ด้วย
อุ้ยมันเป็นไฟเลยอ่ะ กอบุญขอขึ้นด้วยขึ้นไงอ่ะเออขึ้นได้แหละ
เราจะได้เป็นไฟแล้วเราจะดูเขาเลย เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีเราจะ
เฮ้ยเจอว่ะ ขึ้นเน่น
ไม่ตาย
ขึ้นหินดิ ขึ้นหินแล้วขึ้นหิน ไอ้กอบุญขึ้นหิน เย้ ได้แล้วเว้ย
เฮ้ย คล้ายๆการ์ตูนแคทเลย
เออ
การ์ตูนแคท การ์ตูนแคท
ไม่น่าใช่นะ
ก็มันมีที่รางรถไฟเหมือนกันอ่ะ
เออ เออว่ะ อยู่ในลิฟต์ไว้ความปลอดภัยที่สุด โอ้โหอยู่ข้างบนซะเนาะ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงการ์ตูนแคท มันมาแล้ว
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่
มันมา มันมาแล้ว อย่ามานะ เออ รอดไว้ล่ะ เราไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนี่
มันเป็น
พูดดังๆหน่อยให้คนดูได้ยินหน่อย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะเฮ้ยปีศาจปีศาจผีอันนี้เคยเจอแล้ว ระวังมันหลุดเออ มันสามารถหลุดออกจากกรงได้นะ ได้ไงเห็นไหม มันจะหลุดออกจากกรง อันตรายดิดูเล็บมันอ่ะ โอ้ ตาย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 ขึ้นลิฟต์ขึ้นเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ โอ้ยน่ากลัวจังวะเออ ก่อบุญพูดดังๆหน่อยเพื่อนทุกคนไม่ได้ยินคนดูไม่ได้ยิน
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่
มันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
น่าจะ
<laughs> ใครมันเปิดเพลงวะ
เองหรือเปล่า
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย ก่อบุญพูด
เฮ้ยด่านนี้
ก่อบุญพูด
อย่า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 
เต็มพูดดังๆหน่อยคนดูไม่ได้ยิน
มันดูไม่ได้ยินเหรอ
เอ ออคนดูไม่ได้ยินพวกดังๆหน่อย
โอ้โหอาจจะเป็นถังระเบิดโอ้ เขาอยากเป็นอ่ะเฮ้ยเขาอยากเป็นอ่ะ
โอ้ยฉันจะเป็นสตูดิโอ
ไปรู้สึกว่าเป็นเขาขอหนีก่อนนะ เองเองอยู่คนเดียวเถอะ
ไม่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 เอาไม่เอาไปก็ได้
ไปดูไป
นายจะหนีไปไหนอะเพื่อน นายหนีมาขึ้นบนนี้นี่ นายหนีมาขึ้นตรงนี้ดิเฮ้ย มาแล้วนะ มาแล้วเพื่อนเร็วๆขึ้นมา โอ้โหไอ้นี่นี่ คือแบบมันน่ากลัวมากเลยนะเพื่อน เย้
ขอขอบคุณพระเจ้าที่ให้กำเนิดเองขึ้นมาอีกต้องหัก
แต่แต่เสียงเพลงดังมากเลยนะกบุญ
เสียงเสียงสอง
เออ เสียงเพลงโคตรดังเลยเนาะ
ขวัญมากเลยเสียงโคตรสยองขวัญเลยเนาะ
ใช่ ดังมากอ่ะบอกเลยทุกคน
พร้อมพร้อมเขารู้แล้ววิธีการที่แบบ
มา อ่าผมขอถามคำถามเต็มเต็มนอนกี่ทุ่มครับ เฮ้ย เต็มนอนกี่ทุ่มเฮ้ยมันแตกแล้วว่ะแตกแล้วหนีหนีหนี
หนีหนี หนีเลยหายไป ปิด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 
ปิดดิ ปิดปิดปิด เฮ้ย เข้าลิฟต์ ปิดดิ มันจะเข้าไหมเนี่ย มันไม่คงเข้ามาหรอก มันไม่เข้ามาหรอก เออ
เฮ้ยต่อไปน่าจะเป็นด่านไอ้เนี่ยเต็มไปนะ
ไม่รู้อ่ะ มันน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมั้ง
ขอให้เป็นด่านตรงนั้นได้ไหม
เอออยากเจออ่ะ เฮ้ยหรือจะเป็นด่านคุณครูบอดี
โอ้ยคุณครูบอลที่อยากไปพูดถึงแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนตีก้น แหก
<laughs> เออคุณครูบอดี้ใจร้ายเนาะ
เฮ้ยด่านนี้นะด่านนี้สวยอ่ะ
เออสนุกว่ะ
ด่านนี้ก็
น่าหนุกอ่ะ ฆ่าตัวตายดีกว่าเอื้อ เพื่อนฉันฆ่าตัวตายอ่ะฉันอยากซื้อของ
เฮ้ยเขาจำได้ก็คือเนี่ยโซนิกใช่ไหมที่เขาเคยเล่น เขาเคยได้ตัวที่มันแบบต้องเติมเช่นตัวขโมยพลังเช่นในตัวที่
เอางี้ก่อบุญมาปิดคลิปด้วยกันดีกว่า
ใช่ มา มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อ มา
เล่นเล่นต่อเล่นต่อเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย